สรอยป่าสักรีวิวสวัสดีเจ้าวันนี้เรามีทีมงานตัวเล็กอ่าชื่อน้อง
ฟิล์ม
อ่าน้องฟิล์มนะเจ้าวันนี้เรามาดูสวนข้าวโพด ของ อาวัน จานน้อยนะเจ้าซึ่งหนแล้วเราพามาดูอ่าสวน ข้าวโพดเปิ้นที่เปิ้นปลูกนะเจ้าโดยใช้แหล่งน้ำจาก อ่างห้วยแม่ลานะเจ้าคือตรงนี้เปิ้นจะปล่อยน้ำมาเป็นเพื่อการเกษตรเนาะของหมู่บ้านนี่ค่ะสามหมู่บ้านคือหมู่บ้านดงเจริญหมู่บ้านแม่ละและหมู่บ้านเจริญสุขเหรอเจ้าอ่าคณะกรรมการเนี่ยเปิ้นจะปล่อยน้ำมาให้ กับชาวบ้าน ทำการเกษตรเหรอเจ้าก็ที่เห็นนี่ก็คือแบบข้าวโพดเหรอเจ้าข้าวโพด ตอนนี้ สูงมากแล้วนะเจ้าคือภายในสองเดือนนะเจ้าสองเดือนเอง ตรงนี้เนาะ อ่าเดี๋ยวน้องฟิล์มก็จะพาเราไปดู บรรยากาศ
ข้าวโพด
อ่าข้าวโพดเจ้า ไปดูกันเลย อาวัน
นี่คือของป้าวันกับลุงน้อยนะครับ
ครับ
นี่เป็นตางน้ำที่ที่เขา เยอะที่เวลาน้ำมันจะไหลเข้ามา
อืม
และอันนี้คือตางเข้าไป ในในข้าวโพดนะครับ
ครับ
ถ้าเวลาเข้าไปมันมันก็จะไปโพดตรงปุ้นเลย
ครับ
โอเค
ครับ <laughs>
จะไปเจอกันตรงปุ้นกัน นี่นี่คือข้าวโพดของป้าวานกับลุงน้อยนะครับบอแม่นบอแม่นข้าวโพด กินนะครับคือข้าวโพด คือสัตว์กินนะครับคนกินมาได้นะครับ
โอเคครับ
โอเคครับจะไปเจอกันตรงตรงตรงนู้นนะครับที่
โอ้
ที่ว่าหอไทยแล้วเขาจะเดินเข้าไปแฮมแฮมห้าแก้วแฮมห้าสิบแก้วครับไป
โอเค
มันเป็นข้าวโพดที่ ที่ปลูกมาแล้ว สองเดือนกว่าๆนะครับ
โอเค
แล้วมันสูงกว่าน้องฟิล์มไปสองเท่า แล้วฝั่งนี้ มันมันสวยมาก ดูใบมันสวยมาก แล้วตอนนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะเข้าไปในปุ่นนะครับ ใจหรอก
เกษตรกรน้อยน้องฟิล์ม
จะมาปิดกล้อง
อ่าพามาชมสวนข้าวโพดอันน้อยเหรอเจ้า ข้าวโพดสัตว์เนาะตรงนี้จะเป็นข้าวโพดสัตว์ทั้งหมดเลยกับประมาณ ห้าไร่นะเจ้าแกปลูก ข้าวโพดสัตว์ประมาณห้าไร่ สวยงามมากเลยเจ้าคือได้น้ำดีขนาดเลย
น้องฟิล์มจะมาปิดคลิป เออป้าวานแล้วนะครับก่อนของป้าวานกับลุงน้อยนี่ แอมแอมสองเดือนมาชมใหม่นะครับ สวัสดีครับ